สวัสดีครับภาพพระที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับเป็นภาพพระผง หลวงปู่ดู วัดสแกจังหวัดอยุธยานะครับ ขึ้นใยไหมฟ้านะครับเดี๋ยวจะขึ้นใยมีความเป็นมาอย่างไงครับกับภาพชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขยาย ความและความเป็นมาของพระชุดนี้ให้ฟังว่า ผู้ที่ได้รับพระมา รู้สึกยังไงกับภาพชุดนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์สุพลครับ
สวัสดีครับ ท่าน FC ทุกท่านครับ ญาติ ก็ดี ผู้ใหญ่ก็ดี ผู้สูงอายุก็ดีที่ท่านมีพระอยู่ ก็ขอเรียนเชิญวันที่ 4 มิถุนา
ลงมือแล้วครับ
มาประกวดกันนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าพระของท่านที่อยู่ในบ้านน่ะแท้หรือไม่แท้ครับ
ครับ
ถ้าแท้แล้วท่านก็จะมีความภูมิใจ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านมาจากต่างจังหวัดท่านไม่ต้องกลัวหิวนะครับ เพราะว่าในงานเราจะมี เลี้ยงตลอดจนเย็นเลยครับ
อาจารย์ครับ
ท่านไม่หิวครับผม
พระหลวงปู่ดูชุดนี้เลยนะครับ
ครับผม
หลวงปู่ดูนี่ขึ้นชื่อเรื่องอะไรครับอาจารย์
เมตตาค้าขายเหนียว ครอบจักรวาล
ครับ
แล้วก็ตามที่ เขาได้แหวนไปนะ เมื่อปี 19เนี่ย แล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ ไปบวกกับรถ บรรทุกกันนะ ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะฉะนั้น
นี่ประสบการณ์แรก
ประสบการณ์แรก
ครับผม
ที่ผมได้ ไปเจอกับตัวคนที่ โดนชนเองเลยนะ
อาจารย์อยู่ทันถ้าอาจารย์เคยเจอหลวงปู่ดูไหม
ใช่ครับเพราะว่า ท่านเสียเมื่อปี 3กว่านี้เอง
ครับผม
ทำไมจะไม่ทันล่ะ
ครับ หลายคนเกิดทันนะครับ
ครับ
ตอนที่ท่านอยู่นี่พระไม่ค่อยดังหรือดังแล้ว
ก็เริ่มดังแล้วครับ
ครับผมเป็นที่นิยมแล้ว
แล้ว เป็นที่นิยมแต่ยังไม่มีอย่างไฟฟ้าหมีขึ้นนะ มันจะเป็นขาวๆ เป็นเนื้อแป้งขาวๆขาวๆ ผมก็เช่ามา ทั้งหมดมัน150 องค์แล้วองค์ใหญ่ อีก10 องค์
ตอนนั้นเช่ามา150 องค์เลย
ใช่ครับ
ครับผม
ก็หลายอย่างค่ากันไง
ทำบุญองค์เท่าไหร่ตอนนั้น
จำไม่ได้เลยเป็นร้อยแล้ว
ครับผม
โอ้มันตั้งหลายวัด
ครับ
โอ้แต่ช่วยจำได้ หลายสิบวัด
ครับ
นะ แล้วก็ ผมก็เก็บไว้มาถึงก็เรียบเก็บไว้ อ้าวเมื่อ ไปหาของ มีคนเขาอยากได้ของ หลวงพ่ออะไรวะ
ค้นหาพระให้ FC
ให้ FC
ครับ
ปรากฏว่าไปเจออ้าว นี่มันอะไรขึ้นอะไรวะ อะไรมันขึ้น
ครับ
ปรากฏว่าทีแรกนึกว่าลา
คิดว่าเป็นเชื้อราตอนแรก
ส่องไปส่องมาไม่ใช่อ่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็น นั่ง นั่งถามดู อ๋อเป็นพระธาตุยายไหมฟ้า
ครับผม อาจารย์ถามดู
ถามดู
จับพลังแบบถาม
แบบถามในใจว่า
ครับ
มันคืออะไรกันแน่นี่มันลาหรือว่ามัน
ครับผม
คือมันละเอียดยิบมากอ่ะ
ครับ
คือเล็กกระสำลีอีก
ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับว่าลักษณะของใยไหมฟ้าที่อาจารย์พูดถึงอ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นคนถ่ายนิดนึงครับ
เนี่ย
ช่วงนี้ประกาศหาคนถ่ายอยู่นะครับ
ก็เป็นยาย
นี่ เดี๋ยวอาจารย์รับก่อนเลยครับ
ฮัลโหลว่าไงบอย
ที่เขียนนี่คือภาพอะไรครับ
ภาพที่เห็นนี่คือภาพยายไหมฟ้า
ครับผม
ที่ขึ้น ในองค์พระของ
ครับ
พระพรหม
ครับผม
ของหลวงปู่ดู วัดสแก
ครับผม
นี่นะครับ ท่าน ขึ้นมาอย่างเงี้ย
นี่ครับลักษณะของใยไหมฟ้า
ยายไหมฟ้า
อาจารย์เขาบอกว่าจะขึ้นกับเพราะคนมีบุญหรือยังไง
ใช่ครับ ที่ไปเอาด้วยกัน เขาไม่ขึ้นเลย
ครับผม
แต่ทำไมมาขึ้นที่ผม
นี่นะครับลักษณะของอาจารย์ช้าๆนิดนึง นี่อัศจรรย์ของพระผงหลวงปู่ดู ไม่ใช่เชื้อรา
ไม่ใช่เชื้อราแล้วก็ไม่ใช่สำลี
ไม่ใช่สำลี
เอากล้องส่องแล้วมันละเอียดมากโอ้โห
ครับผม
เรียกว่า เล็กกว่า เปรียบกับอะไรเนี่ย
ครับผม
พอๆกับเส้นผมอ่ะ
ครับ อาจารย์ครับเหตุผลที่อาจารย์เก็บพระหลวงปู่ดูตอนนั้นเพราะอะไรครับ
คือตอนนั้นนะหลวงปู่ดู แล้วก็หลวงพ่อรวย
ครับ
หลวงพ่อกวย กำลังดัง
ครับ
ก็ไป แบบว่าแล้วเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
ของหลวงพ่อกวยเนี่ยคนไปเป็นหมื่น
ครับ
ไปเช่ากันนะ
ครับ
แต่ หลวงพ่อกวยมัน สิ้นไปแล้ว
ครับ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า แห่ก็ไปที่วัดโอ้โหเป็นหมื่นๆนะ
ครับผม
ตัววัดพัง
ครับผม แต่พระเกจิที่ยังไม่มรณภาพแต่ตอนนี้มรณภาพไปหมดแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวอาจารย์เก็บไว้เยอะไหมครับ
ก็ คือ จะถามว่าเยอะไหม มันก็เยอะอยู่
ครับ
แล้วแต่องค์ไหนแรงมากเราก็เก็บเยอะมาก
ครับ
องค์ไหนพลัง แรงน้อยเราก็เก็บน้อยหน่อย
ครับ
องค์ไหนไม่มีอะไรก็ไม่เอาเลย
ครับผม
คือ ไม่มีพลังเลยนี่เราก็ไม่เอาเลยนะ
ครับ
องค์เดียวก็ไม่เอา
อาจารย์ครับ ในเกจิในอดีตเนี่ยอาจารย์เลือกเก็บยังไงครับ
ก็อย่างที่ว่าไง
ครับ
ก็ ไปถึงปุ๊บก็ดูว่า จริยวัตรท่านเป็นยังไง ท่านเป็นคน สงบนิ่งหรือเปล่าหรือว่า
ครับผม
ท่านเป็นคนโลภมาก ท่านเป็น พระบางองค์ไปถึงก็ชวนนั่นชวนนี่ อย่างนี้ คือสมาธิ
ครับผม
ไม่ค่อยจะอยู่กับตัวแล้ว
ครับผม
อยู่กับเงิน
ครับ
ใช่ไหมที่ไม่ชวนเลยเหมือนหลวงปู่ทิมเงี้ย นั่งเฉย
ครับ
ถามว่าท่านไม่ชวนอะไรแล้วใครจะทำบุญวะเนี่ย
ครับ
ท่านบอกใครทำใครได้
ครับ
อ๋อ เราคิดว่ามันหมายความว่ายังไง
ครับ
คำพูดว่าใครทำใครได้เนี่ย
หลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ชวนใครมาทำบุญ
ไม่ชวน
ท่านบอกว่าใครทำใครได้ ครับ
เราก็ไปทำ
ครับ
ถามว่าถ้าไม่ชวนใครเลยเนี่ยแล้วใครจะมา
ครับ
แล้วอยู่ในป่าอย่างเงี้ยแล้วท่านก็นั่งเฉยกินเจ ฉันมื้อเดียวอีกต่างหาก
ครับ
ท่านบอกใครทำใครได้
ท่านบอกใครทำใครได้
แล้วจะว่ายังไงอ่ะ
ท่านไม่ได้บอกบุญ
ไม่บอกบุญ
ไม่ได้ประกาศประเกิดเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่หรอก
ครับผม
ถ้ามีงานทีก็พวกลูกศิษย์
ครับ
ไป ประกาศไปพิมพ์ใบปลิว
ครับ
ว่างานยกช่อฟ้า งาน สร้างโบสถ์งานอะไรเนี่ย
ครับ
มาทำบุญแล้วท่านก็เตรียมของคือหมายถึงว่า บางอย่างเตรียมตั้ง3 ปีอ่ะ
ครับ
ปลุกเสก3 ปีแล้วถึงจะเอามาใช้
ครับ
วันงานถึงจะมาใช้
ปลุกเสก3 ปี ถึงเอามาใช้ ครับ
บางทีปลุกเสก2 ปี
ครับ
บางทีก็ปลุกเสกปีเดียวก็ใช้ได้ในเมื่อ
ครับ
ท่านมั่นใจว่าใช้ได้ก็ คือออก ถ้ามั่นใจว่า ยังไม่เต็มพลังเต็มสูตรของท่านก็ยังไม่ออก
ครับ
อย่างสมมุติว่า ท่านรู้ว่าปี15จะโบสถ์จะเสร็จเนี่ย
ครับ
ท่านก็ทำตั้งแต่ปี12แล้ว
ครับ
12 13ท่านก็ปลุกเสกไปเรื่อยปลุก 13 14พอ15ก็ เริ่ม ใครมาทำบุญก็ เอาไป
ครับ
เพราะฉะนั้นพระของท่านถึงพลังแรงมาก เพราะ ท่านไม่ได้หวังที่จะ เขาเรียกอะไร อะไรวะ ต้องเรียกอะไรวะ
หวังสมณศักดิ์ หวังชื่อเสียง
ท่านไม่ได้หวังอะไรทั้งสิ้น
ครับ
คือพูดง่ายๆว่า ท่านอายุขนาดนั้นแล้วจะไปหวังอะไรเยอะ
ครับผม
ใช่ไหม ท่านก็ทำเพื่อวัด สร้างวัดเสร็จท่านก็ตาย
ครับผม
แต่ก็ ลูกน้องผมบอก โอ้ย เมื่อไหร่จะดังพระอยู่ในป่าเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วผมมาทำไมเยอะแยะ ผมบอกมึงไงไอ้โง่ กูไม่ได้ เอามาขายหรือเอามาทำอะไร
ครับ
เพราะตอนนั้นเรายังหนุ่มๆใช่ไหม
ครับ
มันเสร็จแล้วนะกลับไปกรุงเทพเนี่ย จะต้องมีเมียมีลูกใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วไอ้ลูกเมียเนี่ย ไอ้ลูกพอมันโตมันต้องบวชใช่ไหม
ครับ
มันต้องแต่งงานใช่ไหม
ครับ
เราก็พระนี่แหละวะ
อาจารย์เก็บพระไว้เพื่อเป็นของชำร่วย
ใช่ใช่ <laughs> ไม่ได้คิด
ของชำร่วยเท่านั้น
ค้าขาย
ครับ
คิดว่าเป็นชำร่วยถ้าเขาช่วยมาเราก็ให้พระกับองค์
ครับ
ดีกว่า แจกยามอง ของชำร่วยอย่างอื่น
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาก็ทิ้งไว้ที่โต๊ะแล้วก็ไม่เอาไปหรอก
ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้ ยังไงเขาก็ไม่ทิ้ง
อ๋อถ้าเป็นพระขอกลับบ้านแน่ แล้วอาจารย์ได้แจกไปเยอะไหม
เยอะครับ
ครับ
ลูกชายบวชก็แจก ลูกชายแต่งก็แจก
ครับ
ลูกสาวแต่งก็แจก
ครับ แจกพระ
แจกครับ
เป็นของชำร่วย
เป็นของชำร่วย
นี่นะครับใครที่ไปงานอาจารย์สุรพลนะครับ อย่าไปมั่วขายทิ้งนะครับ
โอ้ยไปขอคืนไม่มีเลย
ไม่มีใครไม่มีใคร
ไม่คืนให้
ครับผม อาจารย์ครับอาจารย์เจอพระใหม่ๆนี่อาจารย์แขวนไหมหรืออาจารย์แขวนแต่พระครูอย่างเดียว
คือ ผมน่ะจะแขวนเฉพาะ องค์อาจารย์
ครับ
พูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าสร้างใหม่วัดสร้างใหม่ ทำใหม่ ผมไม่เอาก็อย่างวันนี้หลวงพ่อไป รุ่น5รุ่น6อะไรโอ้โหจองวัดจัดแจก
ครับผม
ผมไม่สนใจเลย
ครับ
เพราะว่า เราเล่นหลวงพ่อไปใช่ไหม
ครับ
ปลุกเสก
ครับ
แต่ตอนเนี้ย
เขาสร้างย้อนยุค
ย้อนยุค
สำหรับคนไม่ทันไง
ก็ไม่ทันก็แห่กันไปเอาไง
ครับผม
ก็เหมือนอย่างกับหลวงพ่อกลวยอ่ะที่ไม่ทันตอนเนี้ย
ครับ
แห่เมื่อวานนี้คนเป็นหมื่นนะ
ครับ
วัดแตกเลยประตูพังที่มาหมด
อาจารย์ยุคอาจารย์นี่มีพระอะไรที่คนแห่ไปจองบ้างครับ
รุ่นผมอ่ะก็มีหลวงพ่อแคไอ้หลวงพ่อกลวย
ครับ ไม่คนแห่ไปจองอ่ะ ยุคอาจารย์หนุ่มๆอ่ะ หรือไม่มี
ไม่มีแห่หรอก มี ว่าบางน้ำอ่ะแห่กันเหยียบกันจะตาย
วัดปากน้ำรุ่นไหนอ่ะรุ่นแรก
รุ่นสี่
รุ่นสี่ เอารุ่นหนึ่งรุ่นสองไม่หรือรุ่นสี่
รุ่นสี่ที่ก็จะเหยียบกันตายเนี่ย รุ่นสี่ครับ1 2นี่
ครับ
ยังธรรมดา
ครับ
พอเขา ใช้ได้ผลเด็กไปห้อยแล้ว ไม่จมน้ำ จะตกน้ำไปแล้ว พูดง่ายๆไม่จมน้ำตาย เขาก็ แห่กันมาเอาหมดก็ทำรุ่นสอง
ครับ
หมด รุ่นสามหมดองค์ละไม่กี่บาทยัง20 กว่าบาท
ครับ
25 บาท
อาจารย์รุ่นสี่ทันไหม
ทานผม
อาจารย์ไปจองไหม
ไปจองผมมีรุ่นหนึ่งไปจองทำไมรุ่นสี่ <laughs> ผมมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม
ครับ ครับ
รุ่นกายศาสตร์ พอเขา รุ่นสี่นี่นะ โอ้แห่กันขี่คอกัน แบบ พูดง่ายๆว่าแมวหรอก
ครับ
แล้วมีหนึ่งสองสามแล้วทำไม
อ๋อมี1 2 3แล้วจะไปเอาสมัยรุ่นสี่ ครับผม อาจารย์ครับเคยสร้างพระไหมครับ ตัวอาจารย์เองเคยสร้างพระใหม่ไหม
เคย
ร่วมสร้างพระใหม่ถวายวัดไหม
อ๋อยัง
นอกจากพระประธาน
มันจะพระประธาน
พระ
พระประธานทำเยอะทำไปทั้งหมด9 องค์ได้มั้ง
ครับ
ใหญ่ๆนะ
ครับ
ประมาณ50 กว่านิ้วอย่างเงี้ย
ครับ
เมื่อปี30 กว่าทำไปหลายองค์
ครับ
ทำถวายหลายวัด
ครับ
วัดบุรีรัมย์มั่งวัด บางน้ำวนมั่งวัด
ครับ
อะไรวะ
ครับ
ทางศรีสะเกษมั่ง วัดทาง ไหนวะ ปลุกเสกผมปลุกเสกให้เสร็จเลยนะ
ครับ
นิมนต์พระมัน เกจิมาปลุกเสกให้เสร็จเรียบร้อยเบิก ได้เสร็จเรียบร้อย
ครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมมีโรงงาน อยู่ในซอย51อะ
ตอนนั้นเป็นโรงงานทำอะไรครับอาจารย์
ทำสาร แล้วก็เก็บ สถานที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ เอาพระมาตั้ง เอาปรมาตั้ง นิมนต์พระมา สวด
ครับ
แล้วเปิดเนตรเปิดอะไรให้เรียบร้อย ยกไปแล้วที่วัดไม่ต้องทำอะไร
ครับ
คือเราทำให้เสร็จหมดว่างั้นจะ
ครับผม
แล้วนี่ ก็คิดว่าวัดป่านานวลที่ร้อยเอ็ดนะ
ครับ
กำลังคุยกับท่านอยู่ว่าท่านสร้างโบสถ์ใหม่ ผมว่า จะจองพระ ประธานในโบสถ์
ครับ
ทีนี้ ถามท่านว่า ผมทำให้เรียบร้อยเลยหรือว่าไปทำที่วัด
ครับ
ถ้าทำที่วัดรายจ่ายมันบานไง
ครับ
แต่ถ้าผมทำไปเลยเนี่ยรายจ่ายมันไม่บานเป็นล้าน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าให้ไปทำที่วัดเนี่ย ยังก่อนตอนเนี้ย
ถ้าเทแล้วทองหล่อที่วัดต้นทุนสูง
สูงกับ
ครับ
ไหนจะคนหล่อต้องไปโน่น
ครับ
ต้องไปค้าง
แต่ถ้าหล่อที่โรงงานเราก็หล่อให้ใหม่ได้
ใช่
แต่เขามีต้นทุนในการขนย้ายอุปกรณ์ต่ำ
เพราะ น้อยต่ำมากใช่ไหม
ครับ
เราก็ได้ อยู่ดีๆไปเสียอีกตั้งโอ้โห
เป็นเกือบเท่าหนึ่ง
เท่านึง
ครับ
แล้วมันเรื่องอะไรอ่ะใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ครับ
เราก็เอาอย่างอื่นเอาช่อฟ้าก็ได้เอาหลังคาโบสถ์ก็ได้
ครับ
เอาใบละกาก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือเราตั้งใจจะทำอะไรก็ได้
ตั้งใจไปทำที่ร้อยเอ็ดแต่ยังไม่ได้ไป หรือไปมาแล้ว
โอ้ยทอดกฐินมาแล้ว
ครับผม
ปีที่แล้วไปทอดกฐินแล้ว
ครับ
แล้วปีนี้เขาจะสร้างโบสถ์
ครับ
ทีนี้ก็ ผมก็จองเสาไว้แล้วเสาโบสถ์นะ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ย ไอ้ส่วนลูกนิมิตก็ตัดมาแล้วตั้งหลายวัดแล้ว
ครับ
เป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิตนะ
ครับ แต่ครับงานวันที่4นี้พร้อมขนาดไหนครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมงานอยู่
ครับ
ก็ทุกอย่างถึงวันนั้นก็พร้อมหมดแล้วครับ
พร้อมหมด
พร้อมหมด
ประกาศสำหรับคนที่ไม่ได้ มารับไป
ก็ขอให้มารับวันที่4ด้วย
ครับ แล้วจะมาบ่นว่าไม่ได้รับไม่ได้รับไม่มารับเองหรือที่อยู่ไม่ชัดเจน
ไม่มารับเอง ไม่ชัดเจนส่งไปแล้วก็ไม่มีคนรับ
ครับ
ไปรษณีย์ก็ตีกลับก็มี
ครับ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม
ครับ
แล้วบางทีโทรศัพท์ไปก็ไม่รับ
ครับ
เราก็ เลยไม่รู้ว่า ตกลงก็จะเอาหรือไม่เอา
ครับผม
แต่ก็เก็บไว้ให้แล้วครับ
แต่ก็เก็บไว้ให้
แล้วก็มีผู้ใหญ่ อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อเขานะ
ครับ
ผู้ใหญ่เขาก็ ร้อย กว่าองค์
ส่งพระเข้าประกวด ครับ
เรา เพิ่งจะมาเอาเมื่อ เดือนที่แล้วนะ
ครับผม
เสียตั้งนานโทรไปบอกแล้วท่านก็ ยังไม่มีเวลามาเอา
ครับผม
เพิ่งจะมาเอา บางท่านบางคนก็ ผิดทำผิด
ครับ
เราก็ไม่รู้ผิดเนื่องจาก ทาง ระหว่างทำรูปอ่ะ
ครับ
อาจารย์ก็รู้จักนี่ ของไอ้กัญชลีอ่ะ เพราะว่าเราให้มันเป็นคนทำไง
อ๋อรูปถ่ายของพระอาจจะสลับนิดหน่อยก็มาแก้ไขในงานถัดไปได้
ใช่จ้ะ คือ เราก็แก้ไขให้เลย
แก้ไขให้เลยได้
แต่เพียงแต่ว่าพอส่งไปบอกมันผิด
ครับ
ผิดก็เราก็แก้ให้
ครับผม
แล้วบางคนแก้แล้วก็ยังไม่มาเอาอย่างเงี้ย บางคนก็ ยังแก้ไม่เสร็จก็โทรมา แก้หรือยัง โอ้ แล้วของเขาเองก็1,800 กว่าใบ
ครับ
มันก็ เราชนละมุนวุ่นวาย
ครับผมเนี่ยนะครับพยายามตั้งส่วนเรื่องพระหายหรือพระอะไรนะครับมีคนโทรมาทางผมนะครับ
ครับผม
คือคุณต้องแจ้งหน้างานเลยนะครับว่าพระไม่นั่นไม่ใช่มาโวยวายหลังจากผ่านไปนานแล้ว
ครับ
คือไม่มีประโยชน์
คือ
หลายๆงานนะครับที่โทรพระไม่ได้พระสลับอะไรเงี้ยต้องคุยกันในงานตอนนั้นเลยแล้วคุณต้องถ่ายรูปใส่โทรศัพท์ไว้เหมือนกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ตัวผมมันเป็นคนจัดจริงแต่ผมไม่ได้เคยเข้าไปก้าวก่ายกับ
ในการรับพระ
ในการรับพระเลยเพราะฉะนั้นพระคุณจะยังไงผมไม่รู้ทั้งนั้น
คุณต้องติดต่อกรรมการที่โต๊ะนั้น
ใช่ใช่ใช่
โดยตรงเลย
ครับ
ทางที่ดีนะครับคุณถ่ายรูปใส่โทรศัพท์ไว้ด้วยว่าพระคุณหน้าแบบนี้
แล้วก็เวลารับพระนะ
ครับ
คุณดูให้ดีซะก่อนใช่พระของคุณไหม ถ้าไม่ใช่ มันตอนนั้นมันยังหากันทัน
ครับกรรมการเขาไม่ได้เตรียมพระไปส่งไปเปลี่ยนใครนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์สุรพลครับเจอกันวันที่4นะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับผมครับผม